เคยปะ จะช้อปออนไลน์ โค้ดลดหมดอีกแล้ว จะช็อปทั้งที เบื่อที่ต้องคอยแย่งโค้ด แอป KTC Mobile มีตัวช่วย คะแนน ktc Forever เปลี่ยนเป็นโค้ดลดได้ทันทีผ่านแอป ใครไม่รู้ต้องดูให้จบนะ เดี๋ยวจะสอนแลกแบบจับมือทำเลย Step แรกก็เปิดแอป KTC Mobile กดที่ไอคอนเมนู เลือกเมนูบัตร ktc ของฉัน จากนั้นก็กดแลกคะแนนได้เลย Step สอง เลือกบัตรและหมวดหมู่ที่ต้องการแลก ในแอปเขาจัดหมวดหมู่ไว้ให้หาง่ายด้วยนะ เช่นสายช้อปปิ้งอย่างเรา ก็เลือกหมวดหมู่ช้อปปิ้งได้เลย Step สาม แล้วก็เลือกสินค้าหรือบริการที่เราต้องการแลก โอ้โห ดูสิ ในแอปเนี่ยสามารถแลกได้ทั้ง Shopee เซ็นทรัลออนไลน์ โรบินสันออนไลน์ หูย ดีอะเลือกรัวๆ Step สี่ ระบุจำนวนที่ต้องการแลก กี่ใบ ก็จัดไป Step ห้า กดยืนยันเพื่อแลกคูปอง Step หก กดปุ่มดูคูปองเพื่อใช้งานคูปอง นี่ถ้ายังไม่ได้ใช้ คูปองจะถูกเก็บไว้ ไปดูง่ายๆ กลับไปเข้าจากเมนูหลัก แล้วก็เข้าไปที่เมนูคูปองของฉัน ตอนจะใช้ก็เลือกแถบคูปองที่ใช้ได้ จากนั้นกดปุ่มเพื่อใช้ และยืนยัน ง่ายแสนง่าย e-Coupon เริ่มต้นแลกแค่ไม่กี่คะแนนเองค่ะซิส แอบกระซิบ e-Coupon อื่นๆ ก็มีอีกเพียบนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ขนม เครื่องดื่ม หรือจะแลกรับเครดิตเงินคืนก็ได้ ปังมากไม่ไหวอะ่ะ ยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆ บนแอป KTC Mobile อีกเพียบ ดีแบบนี้ ปังแบบนี้ ท้าให้โหลดเลย แอป KTC Mobile ขอตัวไปช็อปต่อล่ะ